สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย 2 รายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงราคาเบาๆเพียงคันละ 9,800 บาทนะคะ เป็นโครงทะเลทอง 3 เกียร์นะคะ คันแรกลูกค้าจาก อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมารับสินค้าเองที่ร้านนะคะ เดินทางมาสั่งซื้อที่ร้านเลยนะคะ กับโครงทะเลทอง 3 เกียร์นะคะ ราคาเบาๆเพียง 9,800 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0946022291 นะคะ หรือว่าจะเดินทางมาดูสินค้าตัวจริงได้เลยนะคะ ปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์มากๆเลยนะคะ แวะมาอุดหนุนโครงทะเลทอง 3 เกียร์ราคาเพียง 9,800 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ไปตั้งดึงน้ำสูบน้ำได้เลยนะคะ สำหรับคันที่2นะคะ คันที่ 2 เป็นโครงทะเลทอง 3 เกียร์เหมือนกันนะคะ คันนี้ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ จะส่งให้ลูกค้าอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเรานะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0946022291 นะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ หน้าเพจ Facebook ของแม่ค้านะคะ เบญจวรรณอยู่คล้ายนะคะ หรือว่าจะเป็นเพจร้านของเรานะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ อุดหนุนโครงราคาเบาๆเพียง 9,800 บาททะเลทอง 3 เกียร์นะคะ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังราคาเบาๆเพียง 9,800 บาทเท่านั้นนะคะ 1 กรกฎาคม 2567 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ